ตลาดสด เสียงอึกทึกครึกโครมของตลาดสดดังคลุ้งเคล้า เสียงพ่อค้าแม่ค้าตะโกนเรียกลูกค้า เสียงสับหมูเสียงโขลกน้ำพริก ก้อง ชายหนุ่มวัย 20 ต้นต้นหน้าตาคมคายผิวคล้ำแดดสวมเสื้อยืดเก่าๆกางเกงขาสั้นกำลังช่วยพ่อเข็นรถเข็นผัก พ่อ เช็ดเหงื่อบนใบหน้า วันนี้ขายดีหน่อยนะก้องผักสดๆทั้งนั้น ก้อง ครับพ่อเดี๋ยวผมช่วยเต็มที่เลย สายตาของก้องเหลือบไปเห็นรถสปอร์ตหรูสีแดงเพลิงแล่นเข้ามาจอด คนขับคือ แพร หญิงสาวสวยสง่าในชุดเดรสแบรนด์เนม ก้าวลงมาจากรถด้วยท่าทางห่อยิ่งยิ่ง แพร ยกมือขึ้นปิดจมูก ที่นี่มันอะไรกันเนี่ยเหม็นจะตาย แพรเดินตรงไปยังร้านขายผลไม้พ่อค้าผลไม้รีบเข้ามาต้อนรับด้วยความเกรงใจ พ่อค้า คุณหนูจะรับอะไรดีครับผลไม้สดๆทั้งนั้นเลย แพร เอาเชอรี่นอกกล่องใหญ่ที่สุด แพรเหลือบไปเห็นก้องที่กำลังเข็นรถผักอยู่ สายตาของเธอหยุดอยู่ที่ก้องอย่างพิจารณา แพร กระซิบกับตัวเอง น่าสนใจ ก้องรู้สึกถึงสายตาของแพรจึงเงยหน้าขึ้นสบตาแพรยกยิ้มมุมปากให้ก้องก่อนจะเดินจากไปพร้อมกับเชอรี่กล่องใหญ่ ก้องมองตามแพรไปอย่างสงสัย คุณหนู พ่อของก้องมองตามสายตาของลูกชาย พ่อ อย่าไปสนใจเลยก้องคนรวยก็แบบนี้แหละทำงานของเราต่อไปเถอะ ก้องพยักหน้าแต่ในใจกลับรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่บอกไม่ถูก ฉากที่สองมหาวิทยาลัย เสียงบรรยากาศในมหาวิทยาลัยดังจอแจ นักศึกษาเดินขวักไขว่แพรเดินเข้ามาในมหาวิทยาลัยด้วยท่าทางมั่นใจ สายตาของทุกคนจับจ้องมาที่เธอ เพื่อนแพรหนึ่งวิ่งเข้ามาหาแพร วันนี้มาสายจังเลยนะ แพร ยักไหล่ก็รถมันติดนะสิ เพื่อนแพรสองวันนี้มีเรียนวิชาเศรษฐศาสตร์กับอาจารย์สมชายนะ แพร เบ้ปาก น่าเบื่อจะตายไป ขณะที่แพรกำลังคุยกับเพื่อนๆอยู่นั้นสายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นก้องนั่งอ่านหนังสืออยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ก้องอยู่ในชุดนักศึกษาธรรมดาธรรมดาแต่ก็ดูดีในสายตาของแพร แพร กระซิบกับเพื่อน นั่นมัน เด็กที่ตลาดสดนี่นา เพื่อนแพรหนึ่ง ใครเหรอ แพร ช่างเถอะไม่มีอะไร แพรเดินตรงไปยังก้องด้วยท่าทางที่เปลี่ยนไป เธอไม่ได้แสดงออกถึงความรังเกียจเหมือนที่ตลาดสด แต่กลับมีรอยยิ้มที่มุมปาก แพร ทักทาย นี่นาย ก้องเงยหน้าขึ้นมองแพรด้วยความประหลาดใจ ก้อง คุณหนู แพร หัวเราะเบาๆ เรียกฉันว่าแพรก็ได้ฉันชื่อแพรแล้วนายล่ะ ก้อง ผมชื่อก้องครับ แพร ก้อง ชื่อเพราะดีนะว่าแต่นายมาทำอะไรที่นี่ ก้อง ผมเรียนอยู่ที่นี่ครับ แพรแซงทำเป็นตกใจ จริงเหรอ ไม่น่าเชื่อเลย แพรนั่งลงข้างๆก้องอย่างเป็นกันเอง แพร ฉันก็เรียนอยู่ที่นี่เหมือนกัน ว่าแต่นายเรียนคณะอะไรเหรอ ก้อง ผมเรียนคณะวิศวกรรมครับ แพร ยิ้ม บังเอิญจังเลยฉันเรียนคณะบริหาร ทั้งสองคนนั่งคุยกันอย่างถูกคอ แพรพยายามทำความรู้จักกับก้องให้มากขึ้น ส่วนก้องก็รู้สึกประหม่าเล็กน้อยที่ได้คุยกับคนรวยอย่างแพร ฉากที่ 3 บ้านของก้อง บรรยากาศในบ้านไม้เก่าๆหลังเล็กๆดูอบอุ่นแต่ก็ทรุดโทรมตามกาลเวลา แม่ของก้องกำลังทำอาหารอยู่ในครัวส่วน พ่อของก้องนั่งซ่อมวิทยุอยู่หน้าบ้าน แม่ ตะโกน ก้อง กลับมาแล้วเหรอลูกมาช่วยแม่หั่นผักหน่อยสิ ก้อง เดินเข้ามาในบ้าน ครับแม่วันนี้ขายของเป็นยังไงบ้างครับ แม่ ก็พอได้จะลูกแต่ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีคนไม่ค่อยมีเงินซื้อของ ก้อง ถอนหายใจ พอมาจะตั้งใจเรียนให้จบเร็วๆจะได้หางานดีๆทำมาช่วยแบ่งเบาภาระพ่อกับแม่ พ่อ เดินเข้ามา ไม่ต้องคิดมากหรอกก้องแค่ลูกตั้งใจเรียนพ่อกับแม่ก็ดีใจแล้ว ก้องเดินเข้าไปกอดพ่อกับแม่ด้วยความรัก ก้อง ผมรักพ่อกับแม่นะครับ ในขณะที่ก้องกำลังคุยกับพ่อแม่อยู่นั้น ก็มีเสียงแตรรถดังขึ้นหน้าบ้าน ทุกคนต่างตกใจ ก้อง เสียงรถใครน่ะ ก้องเดินออกไปดูหน้าบ้านก็พบว่าเป็นรถสปอร์ตคันหรูของแพร ก้อง ตกใจ คุณแพร มาที่นี่ได้ยังไงครับ แพร ลงจากรถด้วยรอยยิ้ม ฉันมาเยี่ยมบ้านนายไง พ่อและแม่ของก้องเดินออกมาจากบ้านด้วยความสงสัย แม่ ก้อง นี่ใครเหรอลูก ก้อง ประมา นี่คุณแพรครับเป็นเพื่อนที่มหาวิทยาลัย แพร ยกมือไหว้พ่อและแม่ของก้อง สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่หนูชื่อแพรค่ะเป็นเพื่อนของก้อง พ่อและแม่ของก้องมองหน้ากันด้วยความงุนงง แต่ก็ยกมือไหว้ตอบด้วยความเกรงใจ พ่อ เชิญคุณหนูเข้ามาในบ้านก่อนสิครับ แพร ขอบคุณค่ะ แพรเดินเข้าไปในบ้านของก้องด้วยท่าทางที่สุภาพ แต่ในใจกลับรู้สึกประหลาดใจกับสภาพบ้านที่แตกต่างจากที่เธอเคยเห็น ฉากที่ 4 ในบ้านของก้อง บรรยากาศในบ้านค่อนข้างเงียบพ่อและแม่ของก้องนั่งมองแพรด้วยความเกรงใจ ส่วนก้องยืนอยู่ข้างๆแพรด้วยท่าทางอึดอัด แพรมองสำรวจบ้าน บ้านของก้องดูอบอุ่นดีนะคะ แม่ยิ้มเจื่อนเจือนก็ตามอัตภาพนะคะคุณหนู แพรไม่ต้องเรียกหนูว่าคุณหนูหรอกค่ะ เรียกแพรเฉยๆก็ได้ พ่อพยักหน้า ครับครับคุณแอร์พรมาบ้านเรามีธุระอะไรหรือเปล่าครับ แพร อ๋อ คือว่าแพรแค่อยากมาทำความรู้จักกับครอบครัวของก้องนะคะ เห็นก้องเล่าให้ฟังบ่อยๆว่ารักพ่อกับแม่มาก ก้อง มองแพรอย่างแปลกใจ ผอมอ ผมไม่ได้เล่าอะไรนี่ครับ แพร ยิ้มหวานให้ก้อง ก็นิดนิดหน่อยหน่อยนะคะ แม่ของก้องลุกขึ้นไปชงน้ำให้แพร แม่ แพรทานอะไรมาหรือยังคะ เดี๋ยวแม่ทำอะไรให้ทานนะคะ แพร ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่แพรทานมาแล้วแค่อยากมานั่งคุยเล่นเฉยๆ ทั้งสามคนนั่งคุยกันเรื่องทั่วไป แพรพยายามทำตัวให้เป็นกันเองแต่ก็ยังมีความรู้สึกถึงความแตกต่างของฐานะที่คอยขวางกั้นอยู่ แพร หันไปหาก้อง ก้อง แพรอยากเห็นรูปตอนเด็กๆของนายจังเลย ก้อง หน้าเสีย คือว่ารูปพวกนั้นมันเก่ามากแล้วนะครับ แพร ไม่เป็นไรค่ะแพรอยากดู แม่ของก้องลุกขึ้นไปหารูปในห้องเก็บของ แม่เดินกลับมาพร้อมกับอัลบั้มรูปเก่าๆ นี่ค่ะคุณแพรรูปตอนเด็กๆของก้อง แพรเปิดดูรูปด้วยความสนใจในรูปเป็นรูปก้องตอนเด็กๆที่ดูซนและน่ารักแพรยิ้มออกมาอย่างเอ็นดู แพรชี้ไปที่รูปหนึ่ง รูปนี้ก้องน่ารักจังเลย ก้องยิ้มเขินเขิน แพรเงยหน้าขึ้นมองก้อง ก้อง แพรขอไปเดินเล่นแถวแถวนี้หน่อยได้ไหม ก้อง ได้สิครับเดี๋ยวผมพาไป ก้องพาแพรเดินออกจากบ้านไป ฉากที่ 5 สวนสาธารณะใกล้บ้านก้อง ก้องและแพรเดินเล่นอยู่ในสวนสาธารณะ แสงอาทิตย์ยามเย็นสาดส่องลงมาทำให้บรรยากาศดูอบอุ่นและโรแมนติก แพรถอนหายใจ ก้อง แพรรู้สึกว่าชีวิตของแพรมันว่างเปล่าจังเลย ก้อง มองแพรด้วยความสงสัย ว่างเปล่า คุณมีทุกอย่างที่คนอื่นอยากมีนี่ครับ แพร ใช่ แพรมีทุกอย่างยกเว้นสิ่งที่แพรต้องการจริงๆ ก้อง สิ่งที่คุณต้องการคืออะไรเหรอครับ แพร หยุดเดินหันหน้าไปหาก้อง แพรต้องการ ความรักที่แท้จริง ก้องนิ่งอึ้งไปเขาไม่รู้ว่าควรจะตอบอะไร แพรเดินเข้าไปใกล้ก้อง ก้อง แพรรู้ว่าเราสองคนแตกต่างกันมาก แพรเป็นคนรวยส่วนนายเป็นคนจนแต่แพรก็อดใจไม่ได้ที่จะบอกนายว่า แพรชอบนาย ก้องตกใจมากเขาไม่เคยคิดมาก่อนนะว่าแพรจะชอบเขา ก้อง คุณชอบผม แพร ใช่ แพรชอบนายตั้งแต่แรกเห็นที่ตลาดสดแพรไม่รู้ว่าทำไมนายถึงดึงดูดแพรได้ขนาดนี้ แพรเอื้อมมือไปจับมือก้อง แพร ก้อง ให้โอกาสแพรได้ไหม ให้โอกาสแพรได้พิสูจน์ว่าความรักของแพรเป็นของจริง ก้องมองเข้าไปในดวงตาของแพรเขาเห็นความจริงใจและความเศร้าซ่อนอยู่ ก้อง ถอนหายใจ ผอมอ ผมไม่รู้ว่าควรจะทำยังไง แพร ไม่ต้องทำอะไรแค่เปิดใจให้แพรก็พอ ทั้งสองคนยืนมองหน้ากันด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ก้อง ตัดสินใจ ผอมอ ผอมาจะลองดู แพรยิ้มออกมาด้วยความดีใจเธอกระโดดเข้าไปกอดก้องด้วยความรัก แพร ขอบคุณนะก้องขอบคุณที่ให้โอกาสแพร ก้องกอดตอบแพรอย่างอบอุ่นทั้งสองคนยืนกอดกันท่ามกลางแสงอาทิตย์ยามเย็น เป็นสัญญาณเริ่มต้นของความรักที่อาจจะเกิดขึ้นได้ แม้จะมีความแตกต่างของฐานะเป็นอุปสรรคก็ตาม จบ